อยากไปยุโรปครับ ครับ ไม่มีเหตุผลนะแค่อยากไปเฉย
ทาราอยากไปญี่ปุ่นค่ะ
อยากไปล่องเรือฟิน
อยากนอนอยู่บ้านค่ะ อยากไปเที่ยวภาคใต้ค่ะ อยากกลับบ้านค่ะ อยากกลับเชียงใหม่
เอาจริงๆก็อยากอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวต่างประเทศครับผม
ประเทศอะไร
ไปอยากไปญี่ปุ่นครับ
อ่าเอานี่ใจตรงกันนี่
อยากไปญี่ปุ่น
เตอร์ก็อยากไปญี่ปุ่นเหมือนกันครับ เป็นประเทศที่ชอบมาก เพราะว่ามีความสงบแล้วก็แบบหลายๆอย่าง
แต่ปีใหม่ปีนี้ไม่ได้ไปญี่ปุ่นนะครับ
สวยงาม
แต่อยากไปญี่ปุ่นครับ
อยากไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วกันครับ เพราะว่าปูต้องไปกับพ่อแม่ทุกปีอะไรเงี้ยตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว ตอนปีใหม่เนี่ยจะต้องไปฉลองปีใหม่ที่เชียงใหม่ครับ ก็เลยอยากไปครับผม
ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะพวกเราอาราล่าก็อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันนะคะ ใช่แล้วอยากไปโตเกียวอยากไปชิบูย่าไปช้อปปิ้งสนุกๆค่ะ
เหมาะกับช่วงนี้เลยเพราะว่าอากาศก็คือเย็นสบายมากๆเลย
ใช่ แล้วพวกเราก็อยากไป skiing ด้วยเนาะใช่เพราะพวกเราเป็นสาย activity อยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่าที่ที่ไปได้จริง ๆ ก็คงเป็นเขาใหญ่ครับ ผมชอบไปพาชวนเพื่อนเพื่อนไปบ้านผมที่เขาใหญ่ทุกๆ ปีใหม่ครับ แต่ว่าถ้าอยากที่อยากไปแต่ไม่ได้ไปสักทีเลยคืออยากกลับไปลอนดอนครับแบบคิดถึงมาก แล้วก็ช่วงช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่เป็นช่วงที่อากาศแบบดีมากๆอยากอยากกลับไปครับ
ปีใหม่ปีนี้ไปเที่ยวญี่ปุ่นครับ ใช่พอดีว่าไปทำงานพอดี แล้วก็ถือโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยเลยครับ ใช่ครับ
ผมอยากไปเปรูครับ
หนูอยากไปบราซิลค่ะ
ผมอยากมีเวลาพักผ่อนให้ได้ก่อนครับ
โอซองอยากไปญี่ปุ่นครับ
อยากไปญี่ปุ่นเหมือนกันน่ะ
อยากไปต่างประเทศครับ รู้สึกว่าเคยบอกพ่อแม่ไว้ว่า ถ้ามีตังค์อยากพาพ่อแม่ไปต่างประเทศ
ประเทศอะไรครับ
เออคิดไว้ว่าอยากไปญี่ปุ่นครับ
อ่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่น แล้วพี่จังนะครับ
ปีใหม่อยากไปไหนล่ะฮะ
ครับ
อยากอยากอยู่บ้าน
อยู่บ้านอีกแล้วเหรอ
อยากอยู่บ้านอ่ะ
เดี๋ยวผมพาออกไปเที่ยวไหม
ติดบ้านอ่ะ ติดแบบอยากอยู่กับพ่อกับแม่อะไรเงี้ย แล้วก็นั่นแหละครับจะใช้ใช้เวลาด้วยการดูหนังอะไรเงี้ยครับ
อืมได้ปีใหม่ผมก็อยากไปเขาดาวกับเพื่อนๆครับ แค่อยู่กับเพื่อนสนิทเพื่อนที่เรารักก็โอเคแล้วครับผม
ปีใหม่นี้ผมอยากกลับบ้านที่ขอนแก่นครับ เพราะว่าไม่ได้กลับมาหลายปีแล้วครับ
เพราะผมก็อยากอยู่บ้านเหมือนกันครับผม เพราะว่าไม่ได้กลับบ้านมานานเหมือนกัน
ครับผมก็ Happy New Year นะครับ แฟนๆ Mellow ทุกๆคนเลยนะครับ ก็อยากจะไปไหนอยากไปทำอะไรนะครับ ก็ขอให้ได้ทำในปีถัดไปนี้นะครับ แล้วก็ปีใหม่นี้จะไปเที่ยวไหนจะทำอะไรก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดทั้งปีมีความสุขตลอดทั้งปีเลยครับ
อ่าครับในปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้แฟนๆ Mellow POP นะครับมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้ปีต่อไปนะครับเป็นปีที่ดีนะครับยังไงก็ถ้าขับรถหรือว่ากลับบ้านยังไงก็ ระวังตัวด้วยนะครับผม
ผมสุขสันต์วันปีใหม่นะครับ Happy New Year นะครับ ขอให้ชาว Mellow POP มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปีใหม่นี้อะไรไม่ดีก็ทิ้งไปก็ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับผม Happy New Year ครับ
ค่ะ ก็อยากขอให้ชาว Mellow POP ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขตลอดปีไม่ว่าจะปีนี้หรือปีไหนๆก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ
ก็ในอ่าปีใหม่นี้นะครับพวกเราโฟร์มีนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
เงินทองไหลมาเทมาครับ
อ่าจะไปไหนก็เดินทางปลอดภัยครับผม
ครับแล้วก็ทุกขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะเฮงๆปังๆ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะทุกคน
ปีใหม่นี้นะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ like safe everywhere you go and wish you guys the best นะครับ whether that be in uh, in health, in style, in family, in uh, in money, in anything ก็ได้ครับ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แม้แต่อยู่แม้แต่จะอยู่ที่ไหนก็ตาม
ผมก็ขอให้ปีหน้านะครับเป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับผมแล้วก็ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรคมาขวางกั้นเยอะนะครับผมแล้วก็ขอให้เป็นปีที่ยิ้มง่ายๆนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ